พี่ไม่เดินผ่าน
จะเป็นเด็กผู้ชายตัวดำมาก
ที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่จะมี
เขาเลือกเราแล้วเราก็ต้องกระทำ
ตัวตนอยู่
มันเป็นศรัทธากับความ
ของอย่างนี้คือว่าไม่โดนกับตัวเองก็จะไม่เชื่อ
เขามาเล่นซ่อนแอบกับเด็กของจุก
ท่านก็ตามไปบ้าน
เที่ยวแล้วปังเพิ่มพลังชีวิต ชีวิตของมนุษย์มีความผกผันหันเหอยู่ตลอดเวลา ดีและร้ายถูกสลับไปมาอย่างไม่มีคำเตือนใดๆ เกาะเกร็ด เกาะขนาดใหญ่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่ประวัติศาสตร์สมัยอยุธยา เป็นที่อาศัยของชาวมอญเก่าแก่
ไทยมอญไทยมุสลิม ไทยพุทธ สามชาติอยู่รวมกัน
การผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทย มอญ มุสลิม กลายเป็นเสน่ห์ที่น่าค้นหา ผ่านเรื่องราวของศิลปะและงานฝีมือ เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ด ท่ามกลางบรรยากาศริมน้ำอันสดชื่น สร้างความกลมกล่อมให้พื้นที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก ยามเมื่อสูญเสียความมั่นคง การบนบานขอพรต่อสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ คงเปรียบเสมือนกับการเสี่ยงโชคที่ทำให้มนุษย์ได้สมดั่งปรารถนา การงานก้าวหน้า การเงินมั่งคั่ง สุขภาพที่ยั่งยืน ความรักสมบูรณ์แบบ ความมั่นคงแคล้วคลาด สิ่งเหล่านี้ล้วนคือหมุดหมายสำคัญที่ทุกคนต่างไขว่คว้า ดังเช่น วัดเสาธงทองที่มีความเชื่อความศรัทธาในด้านเสริมดวง
คือพี่เลื่อมใสวัดเนี้ย เป็นวัดมอญ
วัดเสาธงทอง เดิมชื่อวัดสวนหมาก เป็นที่ประดิษฐานเจดีย์สมัยอยุธยาที่สูงสุดในอำเภอปากเกร็ด มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวชุมชนให้ความเคารพศรัทธา คอยปกป้องคุ้มครองคนในชุมชน และส่งเสริมดวงชะตาให้แก่นักท่องเที่ยวที่เสาะแสวงหาโชคลาภ
น้องกุมารจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นกุมารแบบนั้น เป็นองค์เทพมาปกปักรักษาอยู่ที่นี่
เล่าลือกันตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
พี่พาหลานมาเล่นรถบังคับที่วัด ก็เล่นเสร็จหลานเอารถเข้าไปเก็บ แต่พอไปถึงที่บ้าน รถวิ่งออกมาเอง
เขาก็ไปเล่นรถอยู่ที่บ้านไปเล่นกับลูกสาว เขาก็จะได้ยินเสียงนั่งลากรถเล่นเล่นรถอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นเด็กขี้เล่นเพราะชอบเล่นไม่มีใครบอกเลยว่ากลัวพี่กุมาร ส่วนใหญ่จะรัก
ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะได้โชคไปเยอะค่ะ
เขามาซื้อน้ำแดงถวายแก้บนเป็นลังๆอ่ะ
ความเชื่อนับเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม มีส่วนช่วยให้คนในสังคมมีความใกล้ชิดและสามัคคีกัน ร่วมแรงร่วมใจ ขับเคลื่อนพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ คงความเรียบง่ายบนเกาะขนาดใหญ่ที่ไม่ไหลไปตามสายน้ำแห่งนี้ เกาะเกร็ด ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทย ล้วนมีวิถี ธรรมเนียม ความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มากมาย หากต้องการไปขอพร ขอพลังพิเศษเกี่ยวกับเสริมดวง ยังมีสถานที่อื่นๆ ที่เราได้รวบรวมไว้จากทั่วประเทศ ชุมชนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งนอกจากจะมอบความสุขทางกาย ยังมอบพลังพิเศษให้กับจิตใจ แก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนได้อีกด้วย เที่ยวแล้วปังเพิ่มพลังชีวิต เสริมดวงมั่นคงแคล้วคลาด วัดเสาธงทองจังหวัดนนทบุรี
พี่จุกพี่แกะก็รออยู่อะค่ะ